ใกล้จะสิ้นปีและเข้าสู่ปี 2026 เห็นว่า ROV นั้นจะมีการปรับครั้งใหญ่ จากเท่าที่เห็นที่ไปดึง creator ไทยไต้หวันเวียดนามมาคุยกันนะ แต่ฉันก็แอบสงสัยอยู่นะว่าถ้า MLBB มันไม่ตีตลาดนี่คือเขาจะกระเตื้องไหม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม ROV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าปี 2026 เนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ถ้าให้ฉันสมมุติว่าฉันนั้นเข้าไปคุยกับผู้พัฒนาตรงๆเลย นี่คือสิ่งที่ฉันจะพูด เป็นแค่เรื่องเดียวแต่หลายหัวข้อหน่อยก็คือ ROV HOK แค่ประเด็นนี้ก็พูดได้ยาวเป็นชั่วโมง ตกลงมึงจะยังไงฮึจะ ROV หรือ HOK คือเข้าใจได้ว่า ROV นั้นมี HOK เป็นเกมแม่ แต่อะไรหลายๆอย่าง ก็ไม่จำเป็นต้องเอามาไหม ถ้าเป็นเรื่องระบบ UI การรายงานนี่อาจจะพอเข้าใจได้ แต่บางเรื่องอะโดยเฉพาะเรื่องฮีโร่กับ skin มีได้แต่ให้มันพอดีหน่อย เอาที่ตัวฮีโร่ก่อน แต่ก่อนนี่คือมันเป็นยุค dark fantasy มีแต่ตัวเท่ๆโหดๆหลังๆนี่คือประมาณหมิงไหมหลังบีแจนน่ะ ก็คือมาทั้งดุ้นเลย คือปกติฮีโร่ใน HOK ก็เข้า ROV มาเยอะอยู่ แต่มันจะได้รับการเปลี่ยนแปลง ให้เป็นรูปแบบสไตล์ ROV แต่ประมาณหมิงก็จะเป็นอีริน ดอเรีย ชาลอต คือยกมาทั้งดุ้น ไม่รู้ว่าทำไมถึงหยุดการ remodel แล้วเหมือนเพิ่งนึกได้ เออ ต้อง remodel นี่หว่า เปลี่ยนแรมเป็นบิลโล เปลี่ยนมิสเลดี้เป็นโกเวล่า เปลี่ยนหลีซินเป็นอาจารย์ไบร์ทเริ่มจะกลับเข้าที่เข้าทาง จนกระทั่ง หยวนมาแบบร่างต้นนะจ๊ะ ร่องมึงสิ ตกลงจะเอายังไง ตอนแรกก็เข้ามาทั้งดุน พอเหมือนนึกได้อ่ะเปลี่ยน แล้วอยู่ดีก็เอามาทั้งดุนอีก เอาสักทางดิเว้ย คืออาจจะคิดว่าสไตล์หยวนนี่มันน่ารักน่าจะขายได้มากกว่า ฉันว่าไอ้หลักการหน้าตาดีแล้วไม่ remodel เนี่ยควรไปใช้กับแรมกับบิลโลนะกูถามจริง ไอ้หนุ่มหน้าหล่องี้มันกลายเป็นไอ้ปลาเหงือก แต่ถึงรู้ว่าหยวนจะมาขาย skin คู่กับผัวนาง แต่อย่างน้อยก็ re ให้มันคล้ายๆกับต้นฉบับ แต่ไม่ต้องเหมือนก็ได้ ตัวอย่างก็มีให้เห็นอย่างตอนที่เปลี่ยนมิสเดดี้เป็นโกเวล่า อันนั้นอ่ะก็เป็นตัวอย่างในการ remodel ที่ใกล้เคียงต้นฉบับ คือไม่เข้าใจ ตอนแรกก็เหมือนจะหลุดจาก HOK สุดท้ายก็กลับมาตายรัง เรื่องฮีโร่ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็มาต่อที่เรื่อง skin ที่ skin จาก HOK นะ แม่งโดน nerf เอฟเฟกพอทนขายแพงชิบหายกูพอเลย อันจริงๆนะคนที่บ่นเรื่อง skin HOK คือมันก็มีอยู่ 2 ฝ่ายคือเบื่อ skin จีนกับ 2 ได้มาแม่งก็ไม่คุ้มราคา ไออันที่เปิดขายแม่งก็ใช้วิดีโอเปิดตัว ซึ่งฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไม skin ระดับสูงๆมันต้องใช้วิดีโอเปิดตัววะ เป็นโมเดลสวยๆไม่ได้เหรอ กับอย่างที่2 skin แม่งขึ้นแรงมากใน HOK ไอ้พวกนาคอสมายากลเนี่ยคือมันหมดประมาณ 2,000 ในจีน ส่วน RoV คือตู้มไป 5,000 นั่นเป็นราคาของ skin ระดับสูงรองจากอันฟอนมูคานะ และไม่ต้องพูดถึงอันฟอนมูคา มันไม่ต่ำกว่า 5,000 แน่ ถ้าบ้านเขานาคอสมายากลได้ประมาณ 2,000 และไทยเรามา 5,000 อันฟอนมูคาที่เอาแค่ skin อย่างเดียว 4,000 มันก็ต้องตีเป็น 8,000 นี่เอาแค่ตัวนะ ถ้ามันถูกกว่านั้นก็คือคุณต้องดวงดีกด 10 โลออก หรือไม่ก็แม่งตัดยับยับ เอฟเฟกต์กากหมา ซึ่งนั่นโคตรจะดูถูกผู้เล่นฟังนะ ผู้เล่นโดยเฉพาะคนไทย ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน แพงแค่ไหนแต่ถ้ามันสวยสมราคาเขาก็พร้อมจ่าย อันโฟมูคาถ้ามา10,000แต่ถ้ามันได้ตามต้นฉบับแบบเป๊ะๆ ไม่ตัดอะไรเลย เขาก็พร้อมจ่าย แต่ถ้ามันมาแบบตัด มันก็จะมีคนซื้อบ้าง แต่มันก็จะน้อย เพราะมีเงินก็จริง แต่เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด คนที่มีเงินนะ เขาจะจ่ายอยู่2แบบ คือแบบที่1คือเกมให้อะไรมาก็พร้อมจ่าย กูไม่บ่น โอเคสวยแล้ว ปรับลดนิดหน่อยไม่เป็นไรกับที่ กลุ่มที่มันไม่เหมือนกับต้นฉบับและแพงกว่าด้วย งั้นไม่เอาดีกว่า การจะทำเงินนั้นคือคุณต้องเจาะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณตีได้ทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายที่จ่ายมันก็จ่ายอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณสามารถทำให้กลุ่มที่2ที่จะคิดก่อนซื้อว่ามันคุ้มต่อเอฟเฟกต์ที่จ่ายไปไหม ซื้อได้มันก็คือกำไรคูณ2 คุณจะเอาเงินแค่ฝ่ายเดียวทำไมในเมื่อเราสามารถจะได้ทั้งสองฝ่าย คุณอย่าดูถูกเรื่องความรักของ main ตัวละครใดตัวละครหนึ่ง ยิ่งตัวละครนั้นเป็นขวัญใจพี่กระเทย ยิ่งหนัก คุณจำได้ไหมตอนที่ลอเรียลนั้นเปลี่ยน skill หนึ่งไปกลับให้เหมือนกับต้นฉบับ ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่ RoV นั้นต้องมาโพสต์ขอโทษ ทั้งที่มันอยู่ใน beta ความจริง มันจะเอาออกไปเงียบๆเลยก็ได้ แต่ต้องโพสต์ขอโทษ เห็น list ของ main ลอเรียลแล้วหรือยัง และถ้าลอเรียลมาในต้นฉบับอันฟอนมูคากูบอกเลย ยิ่งเมืองไทยนะ มีแต่ได้ก็ได้ 2026 นี้เป็นตัววัดเลยว่า จะสร้างประวัติศาสตร์ skin ที่สวยที่สุด ฟังก์ชันเลิศที่สุดตรงตามต้นฉบับ แบบไม่ต้องมีให้เรื่องด่า หรืออุบาทที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เสียชื่อ ศิลปินระดับโลกหมด คือถ้าไม่อายใครก็ช่วยเกรงใจศิลปินชื่อที่เอามาด้วย อันฟนมูคราเนี่ย ไม่ไว้หน้าผู้เล่นก็ไว้หน้าศิลปินหน่อย มาไม่กลัวกลัวมาไม่ครบ แล้วก็กลัวบ้ง นี่คือสิ่งที่อยากจะพูดใน skin 2026 ราคาไม่กลัวแต่กลัวไม่สมราคา คุยเรื่องราคาเสร็จแล้วก็ขอพูดเรื่องวิดีโอเปิดตัวหน่อยนะ มึงช่วยใช้โมเดลเปิดตัวหน่อย คืออะไรทำให้ใช้วิดีโอเปิดตัวฮะ มันทำให้ความสวยงามของ skin แม่งลดลงไปครึ่งหนึ่ง แล้วอยากได้ภาพสวยๆในการตัดคลิป แต่พอเป็นวิดีโอแม่งก็ไม่น่าตัดเลย เรื่อง skin ก็ประมาณนี้ และต่อมาที่อยากจะพูดถึงคือเรื่องสมดุลฮีโร่ ที่หลังๆก็เหมือนจะเริ่มมีการปรับบ้าง แต่ถึงส่วนใหญ่จะเป็นการปรับตัวเลข มีการปรับจริงๆจังๆน้อย แต่คืออยากจะให้มันสมดุลกว่านี้ ไอ้ดาวค้างฟ้าอย่างฟลอเรนติโนมันก็ช่วยลงมาได้แล้ว คุณเชื่อไหมว่าตอนแรกที่ฉันกลัวขี้หดตดหายตอนที่ฟลอเรนมันจะเข้า HOK จีนน่ะ เห็นคนไปเล่นมาทั้งไทยและจีนเนี่ยไปนั่งฟังมาทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฟลอเรนติโนใน HOK มันสมดุล เพราะว่า skill ของฟลอเรนติโนใน HOK มันไม่มีเปอร์เซ็นต์เลือดเข้ามา ก็คือมันจะล้มแทงไม่ได้ แต่ตัวบางๆคือยังดีอยู่นะ คือเขากำหนดหน้าที่ของฟลอเรนติโนใน HOK ไว้อย่างชัดเจนเลยว่าโอเค มันต้องเป็น fighter ที่ดวลเลนเก่ง ล้วง carry mage ได้ แต่แพ้แท้งหน่อย เราสามารถใช้แท้งมาเพื่อที่จะขัดขาฟอร์เรนได้ ไม่ใช่แบบ RV ณตอนนี้ที่กูไม่กลัวแท้ง ฉันจะลำแท้งให้ตายก่อนแล้วค่อยมาจัดการแก นึกภาพออกใช่ไหม คือการที่เห็นฟอร์เรน HOK กับ RV นี่มันต่างกันทำให้เห็นชัดเลยนะว่าเขาใส่ใจมากในเรื่องการสมดุลฮีโร่ คือฟอร์เรนในจีนมันก็ยังเก่งคือการลำตัวบางๆ คือมันลำตายหมด แต่มันก็เพิ่มจุดอ่อนมาไม่ให้มันเก่งจนเกินไป นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นไว้ในการมีฮีโร่สักตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวบ้าบอที่แบบไม่กลัวหาอะไรเลย คือการปรับใน HOK จีนนี่คือเหมือนกับว่าเขาเล่นเองอะของ RV นี่ขอพูดเลยนะ มันเหมือนไม่เล่นเองอะปรับมาแต่ละตัวอะเพิ่มตัวเลขนิดหน่อยนู่นนี่นั่น เอาเพิ่มให้มันแรงๆไปเลย ตัวไม่เก่งเหรอเพิ่ม damage เพิ่ม cooldown หน่อย เหมือนไม่ได้เล่นตัวนั้นเองอะว่าตัวนั้นอะจุดอ่อนมันคืออะไร คนปรับไม่ได้เล่นคนเล่นไม่ได้ปรับอะมันประมาณนี้แหละ ซึ่งขอร้องแหละ 2026 ขอให้มันสมดุลมากกว่านี้ตัวเก่าๆให้มันกลับมา ส่วนในตัวที่ดาวค้างฟ้าไม่จำเป็นต้องดึงให้ต่ำขนาดนั้นก็ให้มันเล่นลำบากนิดนึง แล้วก็อย่างสุดท้ายที่จะพูด อันนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมโดยตรง แต่เป็นเรื่องการรับฟังผู้เล่นที่ไม่ใช่มากระตือรือร้นตอนที่ MLBB ตีตลาด คือถ้า ML ไม่บุกนี่คือจะไม่ขยับอะไรเลยใช่ไหม คือคิดดูนะก่อนหน้านี้ที่ MLBB เขาจะตีตลาดอะเราก็เคยขออะไรแบบนี้มาเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรับสมดุลเรื่อง skin เอยรับฟังผู้เล่นหน่อยโปร bug อะไรพวกนี้ แต่เราไม่ได้อะไรจาก ROV เลย คืออะไรหลายอย่างที่เราได้เรื่องการแจกคูปองแจกนู่นแจกนี่การรับฟัง มันเพิ่งจะมาหลังจาก MLBB เขาตีตลาดแบบแรงมาก คือมันชัดเลยว่าถ้า M ไม่ตีมันก็จะไม่ฟังอะไรเราเลย สิ่งที่จะขอคือไม่จำเป็นต้องให้ใครมาตีก็ช่วยรับฟังได้ไหม มันต้องให้มีคนมาตีก่อนเนาะถึงจะเริ่มขยับอะรู้ไหมระหว่างนั้นคือผู้เล่นในใจเสียมาก คนหนึ่งที่แน่ๆเลยก็คือฉันน่ะไม่จับ ROV ลงช่องด้วยซ้ำคือยังติดตาม ROV อยู่ยังตามข่าว ROV แต่คือถ้าจะให้จับมาเล่นนี่คือแบบรู้สึกไม่อยากจับ คือฉันโดนทำร้ายมาหนักมากไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Battle Pass 2 เดือน ซึ่งก่อนมึงจะทำเดือนเดียว คือตอนนี้คือแบบใจกูไปแล้ว เรื่อง skin ที่ไม่สมราคา เอาเงินไปจ่ายตรงนั้นไปซื้อ skin อื่นดีกว่า skin จาก HOK เพลาๆลงบ้างก็ได้ หรือไม่ก็ทำให้มันสวยตรงต้นฉบับหน่อยจะตัดทำไม ก็พูดจนปากเปื่อยปากแฉะก็ยังไม่เห็นจะอะไรดีขึ้น ถึงณตอนนี้ที่พูดไปคือเขาพยายามจะปรับแล้วแต่มันปรับตอนไหน ปรับตอน 9 ปี กูบ่นมากี่ปีแล้ว มันช้าเกิน กว่าจะรับฟังก็คือใจเสียไปแล้ว และไอ้ที่ปัจจุบันที่ทำดีอยู่ถ้า ML ไม่ตี ก็คือดูจะไม่ทำ เพราะฉะนั้นขอแหละ ปี 2026 ถ้าทำดีขนาดเนี้ย ก็ช่วยดีต่อไป เข้าใจว่ามันเป็นเสือนอนกิน แต่คุณก็ระวังให้ดีจะมีนายพรานมายิง ถึงตอนนั้นเกมมันจะไม่ตายหรอก RV ไม่มีวันตาย แต่มันจะไม่รุ่งโรจน์เหมือนเมื่อก่อน ดังได้ไม่มีวันดับ แต่แสงคุณจะไม่ส่องไปมากกว่านี้ และนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ถ้าฉันสามารถจะพูดใส่หน้า ผู้พัฒนาได้ก็อยากจะพูดแบบนี้แหละ นี่พยายามพูดทำให้ซอฟต์ลงแล้วนะ ความจริงในหัวนี่คือหยาบกว่านี้เยอะ ก็มารอดูแล้วกันนะว่า 2026 นี้จะมีอะไร เอาแหละบ่นมาเยอะแล้ว นี่ฉันน่าจะพูดนานที่สุด 10 นาทีทำไปได้ยังไงวะ ความในใจล้วนๆ เอาละก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันนะ เพราะว่าฉันอาจจะหนีเที่ยว ที่หมายความว่าฉันจะนอนอย่างเดียว